นายกอบศักดิ์สภาวสุ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ได้ขอยกเลิกแนวทางปรองดองที่มีการกำหนด วันยุบสภาในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ กันยาและวันเลือกตั้งใหม่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วเนื่องจากกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ยอมสลายชุมนุมเอาโหหน่อยพี่น้อง เอาโหหน่อยพี่น้อง เอาโหกอบศักดิ์อภิสิทธิ์หน่อยพี่น้อง แล้วใครผิดเงื่อนไขพี่น้อง แล้วใครผิดเงื่อนไขพี่น้อง แล้วใครไม่ยอมไปมอบตัวที่กองปราบพี่น้อง แล้วใครไม่ยอมรับเป็นฆาตกรพี่น้อง แล้วใครมันไม่ยอมรับฆ่าพี่น้องประชาชนเรา เห็นไหม ดวงวิญญาณของวีรชนเราเนี่ย เข้าฝันผมเนี่ยกลายเป็นฝันที่เป็นจริงครับพี่น้องครับ แสดงว่ามันวางแผนลวงเรา นายกอบศักดิ์บอกว่า แม้แกนนำกลุ่มเสื้อแดง จะยอมรับแนวทางปองดองของรัฐบาล ในช่วงที่ผ่านมา แต่ก็ไม่สามารถหาข้อยุติได้มันจะยุติได้อย่างไรก็มึงไม่รับผิดชอบต่อชีวิตพี่น้องกูไงอ่ะ ก็มึงไม่ยอมไปมอบตัวมึงไปตรวจงานที่ ดี เอส ไอ มันไม่ใช่เรื่องไปมอบตัวมึงต้องไปมอบตัวที่กองปราบต้องให้พนักงานเขาสอบสวนเอาความผิดแล้วสรุปสำนวนส่งปปชนี่มึงไม่ทำหาอะไรเลยเทพเถือก แล้วอย่างนี้จะบอกว่า แกนนำเสื้อแดงไม่หาข้อยุติได้ เรานี่ข้อยุติมันจบแล้ว รอคุณไปมอบตัว รอคุณไปรับโทษรอคุณไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่เทพเทือกแขนคอกกับไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วอย่างนี้โทษใครอ่ะ แล้วจะมาโยนโทษให้คนเสื้อแดงได้อย่างไง อยู่ๆให้กลับบ้านให้กลับบ้านโดยที่ไม่มีใครผิดหาคนผิดฆ่าพี่น้องประชาชนเราไม่ได้เลยหาคนผิดฆ่าพี่น้องผู้บริสุทธิ์ของเราไม่ได้นอกจาก ไอ้ผู้ก่อการร้ายไปมอบตัวไอ้ผู้ก่อการร้ายล้มเจ้าไปมอบตัวกล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานเลยพี่น้อง เจ้าแต่คดี เจ้าแต่ความผิด ยัดเยียดให้พวกเราแต่มันสั่งฆ่าพี่น้องเราแท้ๆในยามกลางคืนในยามค่ำคืนใช้รถถังใช้อาวุธสงครามมันกลับไม่ยอมรับผิดยังบอกว่าเราสร้างเงื่อนไขมึงไม่ยอมรับกติกาเลยใช่ไหมมึงจะไม่ยอมรับความผิดเลยใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ แลมโบ้ส่งสัญญาณ เมื่อวานนี้ก็ได้บอกแล้ว พี่น้องสิบเก้าจังหวัดภาคอีสาน ที่เป็นแกนนำ ที่ได้ประสานงานกับพวกผมแลมโบ้ผอ.นิสิตขวัญชัยไพพนาขอให้โหมเข้ามากรุงเทพอย่างเต็มที่โหมเข้ามาโหมเข้ามาโหมเข้ามา เข้ามาให้มากเหมือนเดิม อย่าได้ถอย วันนี้ ได้เห็นท่าแท้ของรัฐบาลชาติชั่วที่มันจะยกเลิกวันเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ดังนั้น พี่น้องต้องมากันทุกจังหวัด ทุกภาคเพราะคนกรุงเทพเขาเตรียมตัวเตรียมใจรอพี่น้องต่างจังหวัดคนกรุงเทพก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน คนกรุงเทพก็สู้ไม่ถอย พี่น้องที่รักหลายครับ ผมจึงบอกว่าถ้าอย่างนี้นี่ เราอย่าไปสนใจ เดี๋ยวผมจะเสนอที่ประชุม ผมจะเสนอที่ประชุม สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ผมจะเสนอที่ประชุมบอกว่าไม่ต้องกำหนดวันต้องยุบสภาทันที ผมจะเสนออย่างนี้ ข้อที่สอง ถ้ามันไม่ยุบสภาไอ้เทพเทือกไอ้แอมมาร์คต้องออกนอกประเทศไม่ให้อยู่ในประเทศไทยเด็ดขาด ไม่เอาแล้วจะติดคุกหรือไม่ติดคุกไม่ใช่สาระสำคัญกูไม่ให้มึงอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเพราะมึงฆ่าพี่น้องกู แล้วต้องเอาอำนาจคืนกลับให้พี่น้องประชาชนเราทันที ตกลงไหมพี่น้อง เอาด้วยไหม เอาด้วยไหม ถ้ามึงไม่หนีนะ ถ้ามึงไม่ออกนอกประเทศ กูจะไปเอาศพพี่น้องกูนี่ไปตั้งไว้ที่หน้าบ้านมึงไอ้เทพเทือกไอ้มัก กูจะเอาศพกูเนี่ยศพพี่น้องกูเนี่ย ไปไว้ที่หน้าบ้านมึงเอาไว้ทุกคืนเลยไม่ย้ายไปไหนเด็ดขาด เพื่อให้ชาวโลกรู้ เพื่อให้ชาวโลกเขารู้ ว่าไอ้นายกใจสัตว์ป่าที่มันฆ่าพี่น้องเรามันไม่มีความรับผิดชอบต่อพี่น้องเราประชาชนผู้บริสุทธิ์ ให้ชาวโลกรู้ ว่าคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดเช่นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพแขนคอกมันหัวใจไม่ใช่คนมันไม่มีจิตสำนึกมันไม่มีความรับผิดชอบต้องเอาศพพี่น้องเราไปไว้ที่หน้าบ้านนั้น นี่นะ อย่าถึงกับให้กูต้องไปฟ้องพ่อกูนะ มึงอย่าให้กูต้องเอาศพไปฟ้องพ่อกูเลย กูไม่อยากให้พ่อกูเนี่ยต้องทุกข์พระทัยมึงอย่าให้กูต้องเอาศพไปฟ้องพ่อกูที่ศิริราชเลยขอร้องมึงอย่าให้กูต้องทำเลย มึงอย่าให้พ่อกูหนักพระทัยเลย อยากให้พ่อกูได้มามีส่วนรับรู้เรื่องที่พวกมึงกระทำเลย กูไม่ปรารถนามึงอย่าให้กูต้องเอาศพของพี่น้องกูวีรชนของกูเนี่ยไปฟ้องพ่อกูที่ศิริราชเลยอย่าให้กูได้ทำเลย กูจะทนไม่ไหวแล้วจะทนไม่ไหวแล้ว การสิ่งที่พวกคุณเหยียบย่ำหัวใจของ พี่น้องผม คุณยัดเยียดข้อกล่าวหาให้พวกผมเนี่ย โทษหนักหนาสาหัสถึงประหารชีวิต พวกผมก็ไม่กลัว พวกผมไม่กลัว แต่สิ่งที่คุณทำกับพี่น้องผม ที่เป็นผู้บริสุทธิ์เขามาเรียกร้องอุดมการณ์เขามาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพเขามาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่มึงกลับฆ่าเขาด้วยอาวุธสงครามแต่มึงกลับไม่มีความรับผิดชอบเลย แล้วมึงจะอยู่เป็นนายก แล้วมึงจะอยู่เป็นนายก จะอยู่เป็นรองนายก จะมาปกครองบ้านนี้เมืองนี้ต่ออีก มันยอมไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องที่รักหลายครับ มันบอกว่ามันจงรักภักดี มันจะตัดน้ำตัดไฟ มันจะตัดน้ำตัดไฟ พี่น้องครับ บริเวณนี้มีทั้งโรงพยาบาล คนเจ็บคนไข้ก็อยู่ในโรงพยาบาล แม้กระทั่งถ้ามันจงรักภักดีเนี่ย ถ้ามันจะตัดน้ำตัดไฟเนี่ยช่วยเห็นแก่สมเด็จพระเทพ ที่พระองค์ท่านอยู่ที่วังสะปทุมด้วยเถิด ไม่เห็นแก่พี่น้องพวกเรา จะตัดน้ำตัดไฟก็ให้เห็นแก่สมเด็จพระเทพที่พวกเราจงรักภักดีที่วังสะปทุมด้วยเถิด คิดได้ยังไงอ่ะ คิดได้ยังไง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ พวกเราจึงบอกว่า วันนี้นี่ มันถอยไม่ได้อีกแล้ว ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง ปรากฏว่าองค์การสหประชาชาติ เขาไม่ให้ประเทศไทยเนี่ย ให้รัฐบาลไทยเนี่ย เป็นสมาชิกคณะมนตรีด้านสิทธิมนุษยชนครับเขาปลดออกเขาไม่ให้เป็นครับพี่น้องนะ เพราะเขาบอกว่ารัฐบาลนี้ เป็นรัฐบาลที่ลิดรอนสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนมากที่สุดเขาเลยไม่ให้เป็นสมาชิก เขาเลยไม่ให้เป็นสมาชิกคณะมนตรี ด้านสิทธิมนุษยชนอายเขาไหมล่ะมาอายเขาไหม